และแล้ววันนี้ก็มาถึง วันที่กาโร่ลูกรักของเรา จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนยศติดดาวให้เป็น 6 ดาว แต่ว่าตอนนี้นะฮะ ยังเหลือเวลาอีกประมาณ 3 นาที 2 นาทีละ เดี๋ยวเรามาดู
ああ、期待してるぜ。
รายละเอียดคร่าวๆก่อนที่เราจะไปลุ้นนะฮะ กาโร่ของเราเป็น 6 ดาว ก่อนนะครับผม ขณะนี้นะฮะ ค่าพลังรวมของผมก็เป็น 26,086,949 นะฮะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถ้ากาโร่ 6 ดาวมันจะขึ้นไปได้ถึงขนาดไหน เดี๋ยวเรารอมาดูกันเลยดีกว่านะฮะ
ああ、期待してるぜ。
ส่วนกาโร่นั้นตอนนี้พลัง
化け物級のヒーローと戦えるのはよ。
5,267,767 นะ ค่าพลังโจมตีคือ 807,000 HP คือ 2,500,000 เดี๋ยวรอดูกันเลยว่า 6 ดาวมันจะขึ้นได้สักเท่าไหร่ อันนี้แค่เป็น วันแรกที่เรารอให้เป็น 6 ดาวนะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมีรออีกอย่างหนึ่งนะฮะ รอปลุกตื่นของเรานี่เอง กับ อาวุธเฉพาะใช่ไหม ไอเทมเฉพาะบรรลุ 3 ดาว เสื้อกล้ามสีดำของกาโร่ เราจะมาจัดให้กาโร่ลูกรักของเราแบบเต็มๆเลยนะฮะ และตัวต่อไปก็อัปเดตนะฮะ อัปเดตอันนี้ด้วง 4,600,000 เลือด 5,100,000 นะฮะ โจมตี 300,000 <coughs> อุปกรณ์ตอนนี้ผมได้เพิ่มมา ก็เป็นเสื้อสูทนะ HP เลย ตอนนี้ขาดอยู่แค่รองเท้ากับกางเกงนะ ก็ยังต้องรอลุ้นต่อไป โคเกสึ
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
ตอนนี้โคเกสึพลังรวมอยู่ที่ 4,400,000 นะครับผม พลังโจมตีอยู่ที่ 680,000 นะ แล้วก็ HP อยู่ที่ 2,300,000 นะครับ ส่วน
怪人になれば
เพิ่งไปอัพ การ์ด buff เพิ่มขึ้นมา
人間のままでは越えられねえ限界という壁を打ち砕くことができる。
การ์ด buff วันนี้เรา ทำให้เป็น 6 ดาวเต็มแล้วนะเพื่อนๆ เหลือแค่อันนี้ อันนี้จะเป็น HP ที่ผมเตรียมไว้สำหรับเกียร์โลเข้ามา เดี๋ยวเราอาจจะเปลี่ยนสายกันนิดนึง แต่ว่าตอนนี้พลังโจมตีของ 2 อันนี้ก็เต็มแล้วนะ 6 ดาวเต็ม นี่ 6 ดาวเต็ม 6 ดาวเต็ม 35% ทั้ง 2 อัน นะครับ แล้วก็คิ
聞かれなかったからだ。
งก็ พลังรวมตอนนี้ก็ 4,200,000 นะครับ เกือบจะ 4,300,000 แล้ว damage รวมก็ 700,000 พลังโจมตีก็ 700,000 แล้วนะ แล้วก็พลัง HP 2,100,000 นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งจัดไปเลยนี่คือโบลอส
俺のせいに刺激を与えてくれ。
ตอนนี้พลังรวมคือ 4,200,000 นะ
そのために来た。
พลังโจมตี 780,000 นะฮะ HP จะเป็น 2 ล้านนะ สวยๆเลย นะฮะแล้วก็เราไปเพิ่มเปลี่ยนไปแล้วทุกคนเปลี่ยนมาแล้วนะฮะจากคลิปที่แล้วที่เราบอกว่าเราใช้ความเร็วเพื่อที่จะกระดูกทองอะไรคือผมพลาดไปเองผมผิดเองดังนั้นขออภัยทุกคนด้วยนะฮะแต่ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนแล้วกางเกงเซ็ตป่าเถื่อนเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วฮะเรียบร้อย ฮะ damage แรงขึ้นมากเลยนะครับผม ส่วนการ์ด buff ก็ตอนนี้5ดาว3อันแล้วนะ เหลือให้เป็น6ดาว3อันโอ้โหแต่ว่า ใช้ทรัพยากรเยอะมากไม่เป็นไรเราก็จะค่อยๆปั้นกันไปนะฮะ อ่ะแถมฟินิกซ์ให้ตัวหนึ่ง ฟินิกซ์ก็ พยายามอัพการ์ด buff อยู่ตอนนี้นะฮะ หาอันดีๆอยู่ ตอนนี้พลังของฟินิกซ์ก็2.5 ล้านนะฮะ2.5 ล้านพลังโจมตีคือ 440,000นะ แต่เดี๋ยวจะ ถ้าเรา จัดการกับกาโร่ลูกรักตัวนี้ของเราเสร็จไปเรียบร้อยเมื่อไหร่
ああ、期待してるぜ。
ผมจะมาเคลียร์ตัวอื่นๆให้เรียบร้อยเลยให้พลัง damage มันขึ้นสูงๆให้
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
เยอะมากที่สุดนะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นอัปเดตสถานะของเราตอนนี้นะฮะตอนนี้เวลาเป็นไงอ้าวมาแล้วนะครับผม ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า มันมีแพ็คอะไรบ้างที่เราจะ ซื้อและคุ้มที่สุดนะ ไหนดูซิ กาโร่ใช่ไหมฮะนี่แพ็คอัญเชิญนี่เลยเดี๋ยวเราคงต้องมาเปลืองกับตัวนี้เลยใช่ไหมเอ้ยอ๋ออันนี้ซื้อแล้วได้เลยนะเพื่อนๆ40 ตั๋วเลยอันนี้ซื้อแล้วได้เลยนะ แล้วอันนี้ก็20ตั๋ว ที่จริงเนี่ยผมเนี่ยขาดอยู่แค่
ああ、期待してるぜ。
ตัวกาโร่ของผมที่จะเป็น6ดาวเนี่ย
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ขาดอยู่แค่ 90ชิ้นส่วนนะและตัวผมเนี่ยมีอยู่แล้ว12และก็มีชิ้นส่วนสากลของฝั่งฮีโร่อีก12นั่นคือ24แสดงว่าเราขาดอีกแค่86อัน เอ้ยไม่ใช่ละ24 24 24ถ้าจะเป็น90ขาดแค่66อัน ใช่ไหมขาดแค่66อัน ดังนั้น เรารอแค่เปิดสุ่มกาโร่ให้ได้แค่2ตัวเท่านั้นเพื่อนๆครั้งนี้เราจะไม่เกลือเราจะไม่เปลืองแน่นอน เราขาดอีกแค่2ตัวเท่านั้นใช่ไหมเพราะไม่ได้ตัวละ40ดังนั้นคลิปนี้นะเพื่อนๆเราจะไม่เกลือ โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราดูเพิ่มอีกหน่อยนะมันมีอะไรเพิ่มอีกไหม สับปึ๊บไม่มีโอเคเดี๋ยวเรามาเคลียร์ตรงนี้เลย เราจะจบกันภายใน2แพ็คนี้เพื่อนๆนี่2แพ็คนี้เลย อันนี้40อ่ะ อันนี้อีก60อ่ะเราจะจบเป็นแค่นี้เราจะไม่เกลือเราจะไม่เปลือง เราจะได้ลูกรักเรา6ดาวเข้ามาโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอไปจัดการ ชำระ สั่งซื้อแพ็คให้นี้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่า วันนี้ เราจะได้ กาโร่6ดาวภายในกี่ใบ โอเคครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน เอาแล้วนะครับเพื่อนๆผมก็ไปจัดการซื้อตั๋วดำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะเรามีตั๋วดำอยู่110ใบนะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเลยเฮ้ยมีคนได้กาโร่อีกแล้วมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้สิครับมันต้องให้เป็นเราก่อนสิฮะต้องให้เป็นผมก่อนสิครับผม มันต้องให้ผมเป็นคนเปิดสิครับเอ้ยอะไรทำไมเขาได้กันเยอะเนี่ย หรือว่าวันเขาจะดวงดีเรทกาโร่มันจะดีขึ้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเดี๋ยวเรา ลองอัญเชิญล่อไปก่อนแล้วฮะ1ครั้งเป็นไงเป็นไงน่านฟ้ามาแล้วเป็นไงดวงดีแล้ววันนี้จริงๆจะบอกให้ มาสิ มาไหนดูซิมีอะไรบ้างครับผม เราก็จะมีกาโร่นะฮะมีโซนิก เรารักนายแต่ไม่ต้องมาหรอกจักรพรรดิเด็กอะตอมิกสเปอร์ดาร์กชายนะฮะราชาใต้ดินวัคซีนแมนอาชูล่าคาบุโตะแล้วก็พุริพุริซันเนอร์นะ มาเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลา เรามาเปิดกันเลยครับที่1ใบแรกที่รอบแรกนะฮะ มาแน่ ไปสิพวกเรา พิสูจน์ดูว่าคำบอกเล่าเป็นจริงหรือเท็จ บูไฟ
生きた
นะ
噂の
มั่วถูกซะด้วย ไม่ มาสิมา ไม่เป็นไรครับอันนี้เลขสวยเหลือ100ใบ เราต้องมาครับ คลิปนี้เราต้องมาเราต้องไม่เกลือครับ ขอแค่เราพี่น้องร่วมมือกัน
ついに究極のステロイド上腕二頭筋が完成。
โอเคเกาโอเคเกา อีกทีอะปุ๊บ
มา มาดิ
การโร่ลูก
そんな殺気に気づかぬとは。
ไอยังโอ้โหมีต่อมาติดกันด้วยมีติดกันด้วยแต่มันไม่ใช่ไงเพื่อนๆ
我々は数が増えすぎ。
ปีศาจใต้ดิน เอาละออกมาสักนิดนึง ผมว่าผมยืนผิดท่า เราต้องยืน ฝั่งขวา เนี่ยแหละตรงๆเลย ตรงๆเลยอันนี้ใช้ตรงๆเลย2ตัวตรงเลย ไป10ครั้ง ทองลูกทองทองนะทองทองทอง สิ
ついに究極のステロイド上腕二頭筋が完成。
โอเคเกา ไม่เป็นไรเพิ่งผ่านไป40ใบมันจะเริ่มมาตอนประมาณ ใบที่รอบที่6นะฮะรอบที่60ใบเนี่ยนะ ไปอีกครั้งหนึ่ง ง่วงเลย
焼却。
เฮ้ยเพื่อนๆ
俺は埼玉先生。
<laughs> กาโร่ลูก
サイボーグのジェ
กาโร่ของพ่อ มาสิครับลูกมา เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นมือซ้ายนะขวาร้ายซ้ายดีชัดเลยน่าจะชัดเลยแหละป้าบก็ให้เนี่ยแหละเนี่ยแหละตัวที่8เพื่อนๆคอยดู เพื่อนคอยดู ว่าผมจะได้คลาส A มาเลย
ただいま大好評売り出し中のA 級ヒーロー。
ซิงเกอร์ เฮ้ยคลิปนี้มันต้องสั้นดิคลิปนี้มันต้องสั้นดิเพื่อนๆใช่ไหมมันต้องปั๊บเฮ้ยออกมา1ตัวปั๊บออกมาอีก2ตัวเฮ้ยมันต้องสั้นแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทั้งหลายนะฮะที่ คอยช่วยเหลือนะครับเกื้อกูลผมนะฮะ กาโร่เขาต้องมาภายในครั้งนี้แหละมาสิมาชัดเลยตัวที่9นี่เป็นไงเพื่อนๆที่อยากจะต่อสู้กับปีศาจระดับฮีโร่ให้สะใจสักทีชัดมาแล้ว1ตัวผ่านไปลูกก็มา โอ้ยนี่ถือว่าผมดีไหม มี110ใบใช่ไหม กดไป70ใบ <laughs> ถือว่าดีป่ะวะ70ใบได้มาตัวหนึ่งแล้วนะเพื่อนๆมันต่อกันเลยไหมซ้ำเลยไหมซ้ำโดยไม่ต้องออกเลยนะซ้ำเลยมาเลยอันนี้มาอีกรอบนึงเลยตัวที่9เหมือนเดิมเลย คิดไปเองนะ
地獄の吹雪
ฟูบุกิลูก
と言った方がわかるか。
นะฮะ ออกไปหลั่นล้านิดนึงนะหลั่นล้าเรานะปึ๊บการโล่มานอกนะชึบชึบชึบออกไป เดินเล่นอีกสักหน่อยเพราะเราเหลืออีก30ใบ3ครั้ง อีกแค่ตัวเดียวภารกิจเราจะสิ้นสุดคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สั้น ที่เราจะไม่เกลือนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วอีกรอบนึงไปอีก10ใบ มันต้องมา
ผมสังเกตนะถ้ามาก่อนนี่ไม่ค่อยจะได้ต้องลุ้นประมาณใบที่8ที่9ที่10เนี่ยมันถึงจะมา มันถึงจะทองมานะ
เฮ้ย <laughs> เอานะ อีก2ครั้งนะขออีกตัวเดียวนะ ไป มาลูก8 9 10เนี่ยชัดเลย ชัดเลย ชัดเลยว่ากูยังไม่ได้จิตสังหารมาอีกแล้วอีไอ
そんな殺気に気づかぬと思う。
เหลืออีกครั้งเดียว เพื่อนๆครับครั้งเดียวนี่มันต้อง ปาฏิหาริย์ใช่ไหม ถ้าครั้งนี้เราได้นี่เราถือว่าเราประสบความสำเร็จกับคลิปนี้และคลิปการสุ่มตัวละครกาโร่รีเทิร์นเนี่ยฮะ เราได้ตามที่เป้าตั้งเป้าไว้เลย ดังนั้น GM ครับ จัดมาให้ผมหน่อยครับ ตัวสุดท้ายฮะ ต้องมาแล้วเนี่ย ต้องมาแล้วเนี่ย มาตัวที่9ตัวที่9ตัวสุดท้ายเลย เอ้ย โอ้โห กูต้องซื้ออีกแล้วเหรอ
我々は数が増えすぎた。
ตังหมด เงินหมด เงินหมดแล้วนะเพื่อน ได้มาตัวหนึ่งอะฮะ ตอนนี้เท่าไหร่
ああ、期待してるぜ。
ใช่ไหม มันใบละ40ใช่ไหมตัวละ40
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
52รวมกับ12เป็น64 64เราได้ซึบ2อัน อีกตัวเดียวเพื่อนๆ อีกตัวเดียวเท่านั้น งั้นเดี๋ยวผม ขอเวลาไป ไม่อยากซื้อเยอะเลย เดี๋ยวขอซื้อสัก40ใบ โอเคจัดไป เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนึงครับ <laughs> กลับมาอีกครั้งรอบที่3นะเพื่อนๆ ผมขอบอกไปเลย รอบนี้ยังไงก็ได้แน่ พนันกันได้เลย ชัดๆเลย เอาไหมครับเพื่อนๆ ยังไงได้แน่นอน ผมบอกเลยครั้งนี้ได้แน่นอน เพราะผมมั่นใจมาก เพราะอะไรรู้ไหมฮะ อีก3ครั้งมันก็จะได้การันตีแล้วครับผม เพราะยังไง มันต้องได้แน่นอน มา งั้นเราใส่ไป3ครั้งนะ ยังไงก็เผื่อว่าได้แน่นอน แต่ถ้าได้ก่อนก็ดีนะ จะได้เก็บ ตั๋วดำที่เหลือไว้ สำหรับเกียร์โลนะ มันต้องได้ก่อนสิ มันต้องได้ก่อนสิ ใช่ไหม เพื่อนสั่งครั้งสุดท้ายการันตีได้แน่นอน เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราจะได้ก่อน30ใบไหม อ่ะ ครั้งแรกไปเลย มาลูก เอาแบบเหลือไว้ให้พ่อไปซื้อเกียร์โลอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวจะแสดงให้แกดูเลยเนี่ยว่าพลังที่แท้จริงมันเป็นยังไง นะ
獣王はいかなる相手でも決して手は。
มีคิงนะฮะ ตัวไหม รอบนี้แหละ รอบนี้แหละ เหลือ10ใบก็ยังดีนะ เหลือ10ใบก็ยังเอา นะเอาตัวที่6เลย ตัวที่6มาตัวที่6เลยเริ่ม
3 4 5 6เป็นไง โอ้โห อะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นงวดนี้เล่นหวยดีกว่า โอ้
我々は数が増えすぎた。よ。
วิชาใต้ดิน ไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรเลย รอบสุดท้ายนะเพื่อนๆเอาแบบกดแบบ เออใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้งั้นเราก็ได้การันตีแล้ว ไม่ได้ไม่ได้กดไป ไม่ต้องมานะ ไม่อยากได้สีทองจริงๆประชด อย่ามาเกะกะ
戦う者は必ず勝つのが我らの決まり。
ไอ้ลาไซบอก
เนาะไม่เป็นไร เราจะเก็บที่เหลือไว้นะครับเดี๋ยวรอเกียโลไอ้ที่เก็บที่เหลือนี่คือแบงค์นะแบงค์เงินนะ แต่ไม่น่าจะอยู่ถึงเพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันจะมี เสื้อกาโร่เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปรับ นี่ตัวนี้ก่อนเลยอัญเชิญครบกำหนดนะฮะ30 ครั้ง 50 ครั้ง 80 ครั้ง 120 ครั้ง มา นี่ไง นั่นไง ผมบอกแล้วว่าได้แน่ นั่นไง เป๊ะ ตรงเป๊ะเลย ถือว่าเกลือไหมเพื่อนๆ วันนี้เราสุ่มภายใน 180 ใบ ได้ 2 ตัว โผล่มาก่อนตัวหนึ่ง ได้การันตีตัวหนึ่ง ถือว่ากลางๆเนาะ หรือว่าไม่ได้ดวงดีแล้วก็ไม่ได้เกลือจนเกินไปนะ เพราะอย่างน้อยเรามันก็ออกมาให้เราอีกหนึ่งตัวนะ อ่ะ
ああ、期待してるぜ。
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า เมื่อ 6 ดาวแล้วพลังมันจะขึ้นมาสักแค่ไหนกันเชียวที่เรารอกันมาเนี่ย
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ เดี๋ยวเช็คกันเลยนะ 5,260,000 นะ กับ 870,000 นะ
ああ、期待してるぜ。
ลน มา มา มา
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ป้าบก็ให้1ป้าบก็ให้2ป้าบเข้าให้3เอาแล้วนะฮะอัตรา damage เพิ่มขึ้นอีก 5% ไป ขึ้นมาอีก 74,000 นะฮะ โอ้โห เป็นเมื่อกี้เท่าไหร่ 526 เป็น 528
やるね、この大予言。
เป็น 535 แล้วเพื่อนๆทุกคน ยังไงเป็น 500 ถุย 5,359,536 นะฮะ พลังรวม แล้วพลังโจมตีก็ขึ้นเป็น 808,000 นะฮะ ผมคาดว่าถ้าเสื้อกาโร่มานะ ก็น่าจะขึ้น 900,000 แน่ๆ นะครับ ตรงนี้กาโร่มา เพราะว่าเราจะบวกเพิ่มอีก2 ดาวใช่ไหม เป็น 4 ดาว ก็น่าจะถึง 900,000 แน่ๆ และถ้าปลุกตื่นมา เตรียมไว้ละ ปลุกตื่นมาปุ๊บ ก็น่าจะขึ้น 900,000 นิดๆนะ 903,000 อ่ะ ผมให้ไม่เกิน อุตส่าห์จริงอยากจะทำให้ถึงล้านนะ ไอ้โจมตีเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกันสักหน่อยว่ามันจะฉะ มันจะเฉาะ มันจะโจมตีโต้กลับเนี่ย แล้วมันจะแรงขึ้นแค่ไหนนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปลองกับใครดี เราไปลองใครดี เราลองใครดี อ่ะ เอางี้เลยแล้วกัน เพราะว่าผมในประลองเนี่ยผมมีคนขอว่าขออันดับ1ผมก็เลยจัดให้เขาไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองทวนอันดับ1ของเราคืนดูก่อนนะฮะ เอาเริ่มตั้งแต่ไปอันดับ2ก่อนแล้วกันนะ เลยนะชึบปิดเสียงกันนิดนึงปิดเสียงกันนิดนึงปิดเสียงกันนิดนึง ไปเอาดนตรีขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะ ไปเราไปลุย ขออนุญาตนะครับคุณเบียร์ซีดนะฮะขออนุญาตลองกาโร่ผมอีกหน่อยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับผม เอ้าปัดโธผมลืมเปลี่ยนชุด อันนี้เป็นทีมที่ ผมจัดไว้ให้เขามา ซัดผมอยู่นะ ไม่เป็นไรนะเราขึ้นอันดับ2ด้วยโคเกตสึก่อนนี่9ล้านกว่านะครับผม และตามด้วยโบลอสต่อยธรรมดา บาก็ให้1.8 ล้านตายไปแล้ว1 คิงเอนจินเข้ามา ดวงสะท้อนกลับเลยครับผม โอ้ยโหแรงเนี่ย เกือบตายนะ กาโร่เขาเข้ามาปล่อยหมัดครับ ยังอยู่2.7 ล้าน เหลืออยู่3ตัวฟินิกตายไปแล้วเดี๋ยวฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวฟื้นมารอบหน้าเดี๋ยวฟื้นมา ดวงเขาเข้ามาต่อยนะครับ903,000นะ ซอมบี้แมนยิงเข้าไปอีกหนึ่งทีเอาละครับฟินิกผมฟื้นละฟื้นละยิงเคลียร์ตัวหลังกาโร่ทั้งคิง หายไหม เรียบร้อยครับผมแล้วก็โคเกสึปิด job หรือเปล่าโอ้ยไม่น่าจะปิดด้วงเขายังอยู่ เอาละครับ ด้วงผมต่อยไปรีเรื่องขึ้นมา โอเค นะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวลองจัดทีมอีกรอบหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวไป เอากาโร่เข้าเมื่อกี้ผมลืมรีบไปหน่อย เอาละฟินิก ฟื้นมาอีกรอบหนึ่งนะฮะน่าจะจบ ที่ด้วงนะ เพราะว่าโคเกสึไม่แน่ใจว่าโอ้ทางนั้นโคเกสึน่าจะ ปิด job เรียบร้อยนะครับ ยังเหลือไม่ย่อท้อไม่ย่อท้องั้นก็ต้องให้ด้วงเป็นคนปิด บาปก็ให้เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยว ลืม จัดทีมมันก่อน มากาโร่ลูก เฟิร์บก็ให้ ซอมบี้แมนลูก แล้วก็ คิงไหมใช่ไหมผมลืมแล้ว คิง นี่ ปึ๊บโอเค ปึ๊บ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 โอเค อ่ะ เอาแบบนี้ก่อนเนาะ หรือเอาซิลเวอร์แฟง ใส่นี่ดีกว่าเอาแบบชุดเต็มไปก่อน นะชุดเหนียวๆชุดเหนียวๆกันไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกันอันดับที่1นะฮะอันดับที่1นี้ตอนนี้เขาเล่นเป็นสาย speed อยู่นะ และเขาแรงมากนะดูตัวละครเขาแบบเต็มๆแน่นๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากาโร่เราจะยืนไหวไหม เพราะเราน่าจะโดนเขา <coughs> ซัดเลย มาก่อนเลยถ้าขึ้นขนาดนี้แสดงว่าเราอยู่รอดนะฮะ ครับ เขาเปิดด้วยจักรพรรดิเด็กนะฮะทำให้ฝั่งทัตสึมากิกับเมทัลไนท์แล้วก็อะตอมเขาติด กระหน่ำนะ เลยไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้เคาะเท่าไหร่เนี่ย เมทัลไนท์ซัดเข้ามานะครับผม4 ล้าน 3กาโร่เข้าไปเชาะ เปิบ 1.9 ล้านนะฮะแล้วก็ เรียบร้อยลงไปทัตสึมากิ ใส่มาอีกทีหนึ่ง6.2 ล้านกาโร่เข้าไปซัดอีก 1.9 ล้านนะครับแสดงว่าแต่ละตัว HP เขาไม่เกิน 1.9 ล้านใช่ไหม damage ผมถึงได้แค่นี้ King Engine มาไปอีกเกือบตาย แทงท็อปมาสเตอร์เขาเข้ามาซัดคิงผมเรียบร้อยไหมยังกาโร่หมดแล้วนะฮะ ปืบก็ให้ตายไป2ตัวแล้ว โคเกสึ4.2 ล้านนะครับผมกาโร่ฟาดอะตอมิกไปอีกหนึ่งทีเด็ดด้วงต่อยแทงท็อปไปอีกหนึ่งทีซอมบี้แมนยิงไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับก็ชนะไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่เรายังไม่รู้เลยนะว่า damage กาโร่มันแรงขึ้นแบบยังเท่าไหร่ยังไงแบบให้เห็นได้ชัดนะเพราะว่า เหมือนกับว่าตัวละครฝั่งศัตรูมี HP เท่าไหร่เราก็โจมตีได้เท่านั้นหรือเปล่าใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผมเดาไม่ผิดนะ อ่ะ โอเคครับผมเพื่อนๆวันนี้ เราก็ทำการปั้นกาโร่เราให้เป็น6ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เหลือภารกิจของเราอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งจะมาในอาทิตย์หน้านี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับวันที่15เนี่ย15ก่อนเลยนะ15ก็คือวันจันทร์เนี่ยมันจะมีชุด costume ของกาโร่ เข้ามา แต่เห็นเขาว่าเป็นชุดนักเรียนซึ่งตอนนี้มันก็ใส่ชุดนักเรียนอยู่แล้วถูกไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัว ชุดนักเรียนเป็นชุดเก่าที่เข้ามาและให้เราซื้อใหม่หรือว่าเป็นชุดใหม่ นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเป็นชุดเก่าผมก็คงผ่าน แต่ถ้าเป็นชุดใหม่ก็คงต้องจัดมาให้กาโร่ลูกรักเราสักหน่อยนะฮะ แล้วก็วันที่18นะอันนี้อย่าลืมเลยวันที่18วันที่18ไอเทมเฉพาะกาโร่เสื้อดำมาแน่นอนนะฮะ เราได้สุ่มกันแน่นอนกาโร่เสื้อดำ นะครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ของท่า แหลมเลยอันนี้แหลมเลย แล้วก็ของผมที่รอเลยนะฮะเมื่อได้เสื้อดำปุ๊บอัพนี่ได้ปั๊บอัพนี่ได้ปุ๊บ จัดเลย5ดาวม่วง เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะว่า วัสดุผมพร้อมไหม น่าจะไหวอยู่นะ ผมก็เตรียมไว้เยอะอยู่นะ โห มันต้องดูที่ว่าไอ้พวกนี้ฮะ พวก แผ่นดิสเนี่ย ผมจะพอหรือเปล่าด้วยนะ แต่จะพยายามเก็บให้พอนะฮะ เพราะว่าสายอันนี้มันสายพลังไง สายพลังมันใช้ตา ของสายพลังเยอะอยู่ ซึ่งผมมีน้อย แต่ว่าของต่อสู้เนี่ยผมเก็บไว้เยอะอยู่นะ เนี่ย อย่างของด้วงเนี่ยเป็นไง เนี่ย ผมว่าพอนะ พออยู่นะ อันนี้คือสายต่อสู้นะ เนี่ย ถ้าจะมีปัญหาก็จะมีปัญหาตรงนี้เลย ถ้าจะมีปัญหาคือมีปัญหาตรงพลัง แต่ผมก็ มีเก็บไว้บ้างตรง นี่นะ โลกหายนะนะ โลกหายนะ เดี๋ยวคงต้องแลกอันเนี้ย แลกได้เท่าไหร่เนี่ย 13เหรอ ก็ได้อีกประมาณ เกือบ100 อัน นะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า เราจะสามารถทำให้กาโร่เป็น 5 ดาวม่วงภายใน วันที่ 18 ได้เลยไหมนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ การสุ่มตัวละครกาโร่รีเทิร์นก็ จบสิ้นที่เรียบร้อย ไม่เกลือนะ ไม่เกลือ คิดว่าไม่เกลือนะ ครับผม แล้วก็เดี๋ยวขอบคุณเพื่อนๆด้วยทุกคนที่เข้ามาดูด้วยแล้วกันฮะ เดี๋ยวยังไงผมไป ปั้นไปลองเล่นกาโร่ไป test อะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะพยายามเก็บวัสดุเก็บชิ้นส่วนอะไรให้เรียบร้อย เพื่อที่จะมาทำ กาโร่5ดาวม่วงให้ทันภายในวันที่ 18 เพื่อให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผม ยังไงวันนี้ <coughs> ก็ขอให้เพื่อนๆที่มาสุ่มกาโร่รีเทิร์นนะฮะ ดวงดีละกันไม่เกลือไม่เกลือนะฮะขอให้ได้กันทุกคนนะครับผม หรือถ้าใคร กั้นใจเก็บไว้ รอเกโรก็ พยายามฝืนใจนะครับฝืนใจอย่าไปมองมันไอตู้อัญเชิญเนี่ยอย่าไปมองกาโร่มันเดี๋ยวมันจะเผลอกดเข้าไป นะฮะถ้าใครอยากได้จัดเลย แต่ถ้าใครรอเกโร ฆ่ามันไปครับผมฆ่ามันไป โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนมากครับที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับผมถ้า <coughs> ผมพูดอะไรไม่ดี หรือตะกุกตะกักทำอะไรพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเคครับ ยังไงวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนชาว ONE PUNCH MAN The Strongest มากครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ